สวัสดีครับ ผมช่างอัฐวาซาบินะครับ เดี๋ยววันนี้พามาเปลี่ยนปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงของเวฟ110 ไอนะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็น ของเกรดธรรมดาทั่วไปนะครับ ของเกรดธรรมดาทั่วไปนะครับ ไม่ใช่ของแท้นะครับ ไม่ใช่ของอย่างดี ไม่มีนะครับสำหรับผม เทียมก็คือเทียม แท้ก็คือแท้นะครับ ไม่มีอย่างดี ไม่มี อย่างงู้นอย่างนี้นะครับ แท้คือแท้ เทียมคือเทียมเลยนะครับ ผมไม่แบ่งแยกนะครับว่ามีของธรรมดาของเทียมธรรมดาของอย่างดีแล้วก็ของแท้ ของอย่างดีผมก็คือของเทียมนี่แหละนะครับ ต่อให้มันจะแพงกว่าของ ทั่วไปก็ตามนะครับไป เดี๋ยวเปลี่ยนกันเลย ฝาครอบตัวนี้มันงัดออกไม่ยากอยู่แล้วนะครับ น่าจะงัดเป็นอยู่แล้วนะครับ เวลางัดนะครับ ก็ใช้ไขควงนะครับ นี่แหย่เข้าช่องตรงนี้แล้วก็งัด ส่วนตัวนี้ก็งัดเข้าตรงนี้แล้วก็งัดแล้วก็ดึงขึ้นปกตินะครับ <coughs> มา เดี๋ยวเปลี่ยนกันนะครับ ก็ถอดกิ๊บล็อกเลยนะครับ ใช้ นิ้วนะครับสองข้างยกก็ได้ หรือว่าจะงัดแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ดึงสายน้ำมันออกเลยนะครับ ส่วนตัว ปลั๊ก สายไฟตรงนี้ก็บีบแล้วก็ชักออกธรรมดาปกติไม่มีอะไร นะครับ เปลี่ยนไม่ยากนะครับ ติดไม่ยากนะครับ แต่ก็ต้องเปลี่ยนให้ถูกวิธีด้วยนะครับ ปึ๊บแล้วก็ขันน็อตเบอร์ 4บอกเลยนะครับ น็อตขายึด อันนี้จะถอดออกให้ดูก่อนนะครับ ตามที่จริงมันต้องถอดชุดนี้ออกด้วยนะครับนี่ ชุดเฟรมออกทั้งหมดเลยครับ ชุดเฟรมข้างหลังนะครับ ถอดแค่มันง้างออกได้นะครับ ถอดมา2ตัวนี้แล้วก็น็อตได้ นะครับ2ตัวแล้วก็แค่นั้น นะครับ ทำไมถึงจะถอดนะครับ ผมถอดปั๊มติ๊กให้ดูก่อนนะครับ ปั๊มเชื้อเพลิง ถอดเพื่อที่จะถอดถังไปล้างนะครับ ถอดถังไปล้าง ถอดถังน้ำมันไปล้างนะครับ ก็เปลี่ยนปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงทุกครั้งต้องล้างถังนะครับ ต้องล้างถัง นะครับ ไม่ว่าจะ ภายในไม่มีเศษฝุ่นหรืออะไรก็ตามนะครับ ล้างถังเปลี่ยนน้ำมันใหม่ทุกครั้งนะครับ ย้ำว่าทุกครั้งเลยนะครับ <coughs> ล้างถังแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันนะครับ เปลี่ยนน้ำมันภายในเนี้ยนะครับ ใหม่เลยนะครับ ปึ๊บแล้วก็ยกออกมานี่เห็นไหม ยกออกมา นี่ ยกขึ้นมา ยกขึ้นมาปึ๊บแล้วก็หมุนก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กออกหาแค่นี้เองนะครับ นี่ก็ออกมาแล้วนะครับนี่ น่าใช้มาสกปรกพอสมควรเลยนะครับนี่กองเปื่อยแล้วนะครับ โอเค นะครับภายในถังก็มีน้ำมันอะไรทั่วไปปกตินะครับมา ต่อไปเดี๋ยวผมจะถอดชุดนี้แล้วนะครับ ถอดชุดนี้เพื่อไปล้างถังนะครับ เดี๋ยวไปเจอตอนล้างกันล้างเสร็จเลยเพื่อนๆก็น่าจะถอดมีแล้วนะครับ ถอดน็อต2ตัว เบอร์12เนี่ยฝั่งละ2นะครับ4ตัว แล้วก็ถอดน็อต <coughs> เกลียวปล่อยนะครับ2ตัวด้านล่างนะครับด้านล่างสองฝั่งเลยนะครับเพื่อที่ง้างตัวนี้ออกมาแล้วก็ถอด น็อตเบอร์10ของถังแล้วก็ยกถังออกไปล้างนะครับไป เดี๋ยวผมอนุญาตไปล้างถังก่อนนะครับแล้วมาเจอกันตอนล้างถังเสร็จ นี่ก็ล้างถัง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเปลี่ยนตัวใหม่กันนะครับทีนี้ ก็จะเปลี่ยนปั๊ม ตัวใหม่นะครับ ยัดใส่โอลิงก่อน ของเขามาเดิมๆนะครับชุดโอลิงก็จะมี ซีลกันฝุ่นแล้วก็โอลิง กันน้ำมันให้นะครับแต่ของผมจะเปลี่ยนเป็นตัวใหม่นะครับ ตัวโอลิงกันน้ำมันนะครับ แล้วก็จะทาจาระบีหน่อยนะครับ ทาจาระบีที่โอลิงนะครับ จะได้ประกอบง่ายนะครับทาจาระบีที่โอลิง แล้วก็ตรงบ่าถังน้ำมันด้วยนะครับผมจะทานะครับ แล้วในถังก็ต้องไม่มีนะครับไม่มีน้ำมันไม่มีเศษฝุ่นนะครับ ก็คือต้องล้างถังออกหมดเลยนะครับล้างภายในถังแล้วก็ดูดน้ำมันออกให้หมดนะครับ ถึงจะประกอบตัวใหม่เข้าไปได้นะครับนี่ แล้วก็ใส่ปั๊มตัวใหม่เข้าไปเลยนะครับ <coughs> ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่แผ่นฝาปิดนะครับ แล้วเดี๋ยวก็เติมน้ำมันนะครับ เติมน้ำมันใหม่เข้าไปนะครับ น้ำมันเก่าที่ดูดออกไม่ใช้นะครับไม่ใช้ย้ำว่าไม่ใช้นะ ไม่ต้องเติมเยอะนะครับ เติมแค่รู้วัดแรงดันก่อนว่า แรงดันของเราเนี่ยเป็นปกติหรือไม่ ก็ใส่เกียร์วัดแรงดัน อันนี้ปกติมันจะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่ผมจะทำก็คือ ไล่น้ำมันในสายนะครับ ในสายตัวนี้ออกก่อนนะครับ แต่เดี๋ยวมันเป็นขั้นตอนสุดท้ายเราวัดแรงดันดูก่อน ว่าตอนแรกแรงดันอยู่ที่บาร์เดียวนะครับ อ่ะลืมเลย ปลั๊กยังไม่เสียบ หมดแต่พูด ตอนนี้แรงดันขึ้นมาที่ 2.9 นะครับ 2.9 บาร์นะครับ โอเค ปกตินะครับ เรียบร้อยนะครับ ในการเปลี่ยนปั๊มติก หรือปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ก็มี เท่านี้นะครับเจ้าก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณไม่ถึง10 นาทีนะครับ โดยรวมๆแล้วก็ประมาณ20 นาทีนะครับ รวมล้างถังนะครับ ถ้าไม่ล้างมันก็จะเร็วหน่อย แต่มันก็จะไม่ละเอียดนะครับ ปกติมันก็ต้องล้างนะครับ ปั๊มที่ถือจากของผมเหมือนกัน ถ้าไม่ล้างถังนะครับ ไปใส่แล้วมีปัญหาผมไม่เคลมให้นะครับ ถ้าทำถูกวิธีตามคู่มือที่ผมให้ไปก็ ถ้ามีปัญหาผมเคลมให้นะครับ เคลมให้เลยนะครับ ในการติดตั้งนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ชอบฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ผมด้วย คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ผมเจ้าวาซาบิ สวัสดีครับ